7 วิธีที่จะทำให้ลูกค้าควักกระเป๋ากันให้ควัก มาดูสิครับเขาทำกันยังไง สวัสดีครับ ผมว่าใครหลายคนถ้าเป็นไปได้คงคิดอยากขายของหรือว่าเป็นแม่ค้ากันทั้งนั้นแหละ เพราะว่าธุรกิจการค้าการขายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ทำแล้วมีโอกาสรวยเร็ว และถ้าทำได้ดีก็พบกับความสำเร็จมากกว่าอาชีพอื่นด้วย เพราะอะไรๆในโลกนี้ผลิตมาแล้วก็ต้องขายกันทั้งนั้นแหละครับ คราวนี้จะว่าไปแม่ค้าพ่อขายเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมีกลเม็ดเด็ดพรายมาให้ลูกค้าโอเค say yes ง่ายๆนะครับ มาดูกันฮะว่าวิธีการดูดเงินในกระเป๋าลูกค้าเขาทำกันยังไง วันนี้เอามาเป็นออเดิร์ฟสัก7กลยุทธ์ครับ อันแรกเขาให้จัดโปรโมชั่นพิเศษขึ้นมาจะลดแลกแจกแถมอะไรก็ว่าไป อย่างน้อยควรจะมีคำตอบนะฮะว่าจะซื้อวันนี้แล้วดียังไงได้อะไรเป็นพิเศษ เช่นซื้อวันนี้ลด 20% ซื้อเดี๋ยวนี้ซื้อ1ชิ้นแถม2ชิ้นอะไรแบบเนี้ยรวมไปถึงถ้าไม่ซื้อแล้วจะเสียสิทธิ์อะไร ซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจปุ๊บปั๊บได้ครับ อันที่2เวลาโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็จะโชว์ราคาต่ำที่สุดหรือว่าราคาเริ่มต้นให้เห็นครับ ซึ่งก็ทำให้ลูกค้าหลวมตัวมาเยอะ ผมขับรถเห็นแผงขายแตงโมข้างทางเขาแขวนป้าย30 บาทพรึดไปหมดแวะลงไปดูส่วนใหญ่ก็ลูกละ 50-60 บาททั้งนั้น หรือที่ตั๋วเครื่องบินเขาโฆษณา350 บาทกรุงเทพเชียงใหม่อันนี้ก็เป็นราคาเริ่มต้นแล้วก็มีที่นั่งน้อยมากครับ 3. พยายามย่อยราคาขายให้ดูต่ำเข้าไว้ฮะเหมือนอย่างโฆษณาประกันชีวิตคนชราซึ่งความจริงแล้วเบี้ยประกันเนี่ยตกปีละ 3,200 บาทแต่เขาบอกลูกค้าว่าแค่วันละ9 บาทลูกค้าเห็นว่าน้อยก็ซื้อกันตรึมสิครับ หรือแบบคอนโดหลังละ 700,000 แต่เขาโฆษณาว่าผ่อนแค่เดือนละ 4,500 บาทก็ขายดีไปตอนนั้นเองครับ 4. ใช้เลข9มาตั้งราคาทำให้ดูว่าถูก อันนี้ก็คงเห็นกันบ่อยนะฮะแทนที่จะขาย20พ่อค้าก็ตั้ง19 บาท ส่วนลูกค้าก็มองว่าแค่10กว่าบาทเอง หรือรองเท้าคู่ละ299อย่างเงี้ย จิตวิทยาข้อนี้ได้ผลครับทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าถูกมาก 5. ตัวเลขราคาให้ใช้สีแดงครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าร้อนแรงตื่นเต้นดูเดือดเลือดพล่านเร่งเร้าการตัดสินใจมากกว่าสีอื่นๆนะฮะ 6. ขนาดของตัวเลขราคาที่ลดนั้นต้องเขียนให้มันใหญ่กว่าราคาปกตินะครับพูดง่ายๆว่าให้กระชากใจลูกค้านั่นเอง อันนี้เวลาไปเดินห้างหรือว่าเข้าเซเว่นเราก็คงเห็นคุ้นตากันดีนะครับ และ 7 การสร้างตัวหลอกฮะเพื่อช่วยให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เช่น ซื้อ 1 ชิ้น 80 บาท ถ้าซื้อ 2 ชิ้น 100 บาท คุณว่าอย่างเงี้ยลูกค้าจะซื้อ 1 หรือ 2 ครับ หรืออย่างข้าวผัดไก่กับข้าวผัดทะเล ถ้าเกิดขายราคาเดียวกันก็แสดงว่าร้านเขาตั้งข้าวผัดไก่เนี่ยเป็นตัวหลอก เพื่อต้องการขายข้าวผัดทะเล ใช่ไม่ใช่ โดยปกติข้าวผัดทะเลก็ต้องแพงกว่าอยู่แล้ว เห็นหรือยังครับ เราต้องรู้การเอาแท็กติกมาใช้ เพื่อจะให้ลูกค้าได้ตัดสินใจโชะไม่ต้องยืนยักชักช้า คนขายก็ชวบรวยไปสิครับ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์